ส่วนนกของเราก็ยังมีมากมายนะครับ ยังมีให้พี่น้อง FC นะครับ ที่จะ เอาไปต่อไปเลี้ยงนะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่นะครับ ก็ น้องๆเหมือนกันนะครับ มือใหม่ก็ หลังจากเกษียณอายุราชการ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มา ทุ่งนาจักรพงศ์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ ฝนก็ตกนะครับ ฝนตกปรอยๆ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ตก ทั้งคืนนะครับ แต่ไม่มีน้ำมีเนื้อ ในสระ ก็ยังไม่มีน้ำนะครับ สูบใส่ ข้าวนะครับ ก็ โซลาร์เซลล์ก็ดันขึ้นมาได้ อีกสักหน่อยนึง เดี๋ยวก็จะสูบต่อนะครับ ตอนนี้ก็ยังมี นกอีกมากมายนะครับ ที่จะ ให้พี่น้องได้ชมนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในค่ายจักรพงศ์มี เนี่ยครับ พวกนี้ เป็นนกต่อนกฝึกต่อนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ ออกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านกมันเยอะนะครับ นกหลายตัวครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ออกได้ครบทุกตัวได้นะครับ ท่าน ไหนที่ชอบชื่นชอบนกเขาใหญ่นะครับ อยากจะได้ ไปชำไปเลี้ยง ไปขันได้เลยนะครับ พวกนี้ไปถึงก็ขันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ เป็นนกที่ ใหม่ๆนะครับ ถ้านกใหม่นี่จะดิ้นพล่านนะครับเนี่ยครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆใกล้กรงก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังมีอีกมากมายนะครับ นกที่ขันแล้ว พร้อมที่จะออกฝึกออกต่อได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลง ทำไร่ทำนานะครับ ก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่ พ่นยาข้าว พ่นปุ๋ยนะครับ ข้าวก็ไม่มีน้ำนะครับ ก็ต้อง เรียก พี่น้องน้องๆที่มีโดรนนะครับ บินให้ ปุ๋ยทาง อากาศนะครับ ทางใบ พ่นทางใบครับก็ ส่วนนกของเราก็ยังมีมากมายนะครับ ยังมีให้พี่น้อง FC นะครับ ที่จะ เอาไปต่อไปเลี้ยงนะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่นะครับ ก็ น้องๆเหมือนกันนะครับ มือใหม่ก็ หลังจากเกษียณอายุราชการ ก็อยากจะได้เพื่อนนะครับ เอานกเป็นเพื่อนนะครับ <laughs> ถ้าหรืออยากได้น้องนกเลยโอ้โหยุ่งเลยนะครับ น้องนกนี่ไม่ค่อย ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าไม่มีแม่บ้านก็โอเคอยู่ถ้ามีแม่บ้านนะน้องนกไม่ไหวนะครับอย่าไปนั่นเลยครับเปลืองเงินเปลืองทองเราอันนี้น้องนกของจักรพงศ์นี่ซื้อ ทีเดียวได้ชมเชยตลอดไปนะครับน้องนกแบบนั้นไม่ไหวนะครับ อันตราย อย่าเลย <laughs> อันนี้พูดกันสนุกสนานนะครับคงไม่เป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องรักครอบครัวนะครับก็ มี นกนะครับมี1กุก2กุก3กุก3กุกก็มีนะครับ3กุกเทพพนมก็มีนะครับน้องๆท่านไหนหรือพี่ๆอยากจะได้นกมงคล อยากจะได้นก ต่อนะครับนกฝึกต่อ ราคาเบาๆ มีนะครับเริ่มจากที่ แปดแดงนะครับแปดแดงก็ บริหารได้แล้วนะครับหรือจะเอาต่ำกว่านั้นก็มีแต่ ส่วน มาโทรคุยส่วนตัวได้นะครับมันมี ก็ตามเกรดนะครับตามเกรด ที่จักรพงศ์คุยไปนะครับ เวลาซื้อนกนะครับเวลาซื้อนกก็ให้ดูนะครับว่า นกเป็นแบบไหน บางท่านก็โทรมาเล่าให้จักรพงศ์ฟังว่าไปได้แล้วไม่ถูกตัว ไม่ตรงปกนะครับ ก็สอบถามดูนะครับว่าเคยซื้อกับใครเคยซื้อกับคนนี้ไหมนะครับก็ถ้าซื้อโออาจารย์ทุกท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับว่า คนไหนเป็นยังไงนะครับ นกเขานะครับ ถึงกันหมดนะครับเซียนนกต่างๆถึงกันหมด ว่า ได้จากใครมาได้จากอะไรได้จากตรงไหนนะครับเขามาเล่าให้กันฟังก็มีทั่วประเทศนะครับเลือกซื้อก็เลือกซื้อ คนที่เราไว้ใจนะครับไม่แน่อาจจะไม่ถูกใจของคนหนึ่งถูกใจของคนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ คนซื้อนะครับอาจจะชอบใจคนนั้นก็ไปซื้อกับเขานะครับแต่อย่างเราเขาไม่ชอบใจเขาก็ไม่ซื้อนะครับก็ ดังทั้งที่เราคุยดีๆคุย แบบ แต่ราคามันจะสูงกว่ากันหน่อยนึงนะครับบางท่านก็ มองถึงว่า ลงทุนน้อยนะครับอยากได้หลายตัวอย่างนี้ ก็ตามเกรดเขานั่นแหละครับตามเกรดเขา ก็เหมือนเท่ากับเงินเรานั่นแหละ นกมันก็กว่าจะฝึกได้นะครับ มันก็ นั่นอยู่เหมือนกันนะครับพอได้ ใช้ได้กินไปนะครับเล็กๆน้อยๆกำไรค่าเลี้ยงค่าอาหารนะครับไม่ใช่จะ ไปได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่ซื้อมาก็ ใช้ทุนเยอะพอสมควรนะครับตัวละ หลายพันนะครับ 1,000 2,000 3,000 ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะซื้อได้นะครับก็ ก็มาแบ่งพี่น้องไป5 บาท 10 บาท ไม่ใช่ว่าจะไปได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าชอบถูกๆก็ยังว่านั่นแหละครับ ก็ตามเกรดนะครับ มีของผมก็มี แต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ พวกที่ราคา ต่ำๆนะครับ ราคาต่ำๆแต่เป็นนกดีอยู่นะ ไม่ใช่ว่านกไม่ดี ผมก็ คัดสรรมาพอสมควรนะครับ ตัวไหนไม่ดีมาคัดเราอีกทีนึง ตัวไหนไม่ดีก็คือ ปล่อยทิ้งนะครับ ปล่อยทิ้งไม่ให้ใครนะครับ คือที่ผม ได้ลงใน TikTok ใน Facebook ในเพจไปนะครับ เป็นนกที่ เคาะโลงนะครับหนึ่งกุกเรียกกุกนะครับที่ ผมลงไปนะครับ อันนี้เกิดจากตัวกับผมจริง ๆนะครับ บางท่าน ก็ ว่า รถ ขับไปนกไม่ได้ขับรถไปเกี่ยวกับนกได้ไงครับไม่มันมีอาถรรพ์ในตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมางมงายนะครับ เพราะว่าผมก็ ประสบการณ์ผ่านมาได้ยินคนเล่ามาเยอะ แล้วก็เป็นความจริงนะครับ อันนี้เป็น เรื่อง ความจริงกับตัวผมนะครับ อันนี้ผมเห็นผมไม่เชื่อ ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะครับ ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลย ก็เป็นปกติก็ไม่มีลักษณะนี้นะครับ เราเป็นคนดีบางทีนี่ที่ผมคุยไปนะครับ ว่าบางทีวันที่ดวงเราไม่ดี ดวงเราตก เขาอาจจะแทรกเราได้ เพราะว่ามันไม่เห็นตัวนะครับ ไม่เห็นตัวไม่เห็นตนเพียงแต่ อันนี้เป็น ความเล่ามานะครับ ที่คนเฒ่าคนแก่มาเขาก็น่าจะมีประสบการณ์นะครับ ว่าเขาเคยโดนเคยอะไรมานะครับ พูดถึงว่าความเชื่อนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่ แต่มาเห็นกับตาแล้วนะครับ อันนี้ได้ผ่านอาจารย์หลายท่านนะครับ ที่อยู่ อุบลบ้างอยู่ร้อยเอ็ดสารคามนะครับ ทางอุดรธานีเขาเคยโดนมานะครับเขาเคยโดนมาก็มาเล่าให้ฟัง อันนี้มาโดนกับตัวเองแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าจักรพงศ์จะไป เอามาโดยไม่นั่นนะเอามาทำไมตอนแรกนะครับ อันนี้พูดไว้ก่อนนะครับ คือเขายก ขายให้ นะครับ ยกขายให้ทั้งค่ายเขาเลย ผมยกมาแล้ว นกนี่มันเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นอะไรนะครับ เขาไม่บอกเราดอกว่า ตัวนั้นเป็นอย่างนั้นตัวนั้นเป็นอย่างนี้คือนกมันเหมานะครับ นกเหมานะครับ ก็เราก็ต้องทำใจว่าเหมามามันไปโดนตัวดีหรือเปล่าโดนตัวไหนบ้างเราไม่ได้ฟังนะครับ ไปยกมาเลย เรามองดูตัวไหนเป็นนกต่อ พอจะได้ทุนคืนบ้าง ได้กำไรนิดๆหน่อยๆเราก็เอามาเลยนะครับก็ ก็เหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ ผมรับมาวันที่ 8วันประมาณวันที่ 10 12 13นี่แหละครับ มีปัญหาเลยนะครับ มีปัญหา ก็ลูกชายผมเขาก็ไม่ได้ใช่เป็น คนที่จะขับรถแบบอะไรล่ะ ประมาท ขับรถ ไปทั่วประเทศแต่ก่อนเขาเคยเป็นเซลล์นะครับ ทั่วประเทศเหนือจรดใต้ ก็ไม่เคยมีปัญหาสักที ขับรถเป็นมาตั้งแต่อยู่ม.1เขาก็ น่าจะประสบการณ์เยอะอยู่ ไม่ใช่ว่ามาขับเป็น ปี2 ปีนะครับ ตั้งแต่ม.1เลย เขาขับรถมา ไม่น่าพลาด แค่นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปวิ่งเร็วๆอยู่ไกลๆนะครับ แค่ ออกตัวเนี่ย แค่ ประมาณไม่ถึงกิโลครับ ไม่โอ้ยเดี๋ยว500-600 เมตรนี่นะครับ นี่แหละ ปัดเลยทีเดียว ฟาดนะครับ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ โดยไม่คาดคิด ผมไม่เคยคิดว่าจะมีแบบนี้กับตัวผมนะครับ ไม่กับครอบครัวนะครับ ก็ จะเป็นกับเรื่องอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันว่านกที่ได้มาเนี่ยมันผมได้ยินแว่วๆอยู่ทีหนึ่งเขาขัน แต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหน ผมก็เลยรอฟังอยู่ รอฟังพอรู้เรื่องหลังจากเกิดเหตุแล้วค่อยมาได้ยิน ผมเลยไปปล่อยนะครับ นี่แหละคือเหตุผลนะครับ ว่า เราไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะนั่นแหละ อันนี้มาบอกกันเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคนไม่ อยู่ในวงการนี้เขาคงไม่เชื่อนะครับเขาก็หาว่านกขับรถไม่เป็นนกไม่มีปืนไม่มีอันตรายได้นะครับ นี่แหละความคิดของคน รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้ทุกคนรู้ ให้ เข้าใจแบบเรานะครับ ให้รู้ไว้นะครับ เพื่อ เป็นดำเนิน ชีวิตได้ถูกต้องเผื่อเราไปซื้อไปเจอหรือไป พบเจอที่ไหนก็บอกคนนะครับ อย่าไปเอามาอย่างนี้นะครับ บางท่านก็ไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ บางที วันไหนดวงตกนั่นแหละ มันอาจจะเป็นได้นะครับให้ฝากไว้นะครับ พี่น้อง FC ก็นกก็ยังมีมากมายนะครับที่จะให้พี่น้อง FC นะครับ ราคายังไงชอบแบบไหนตามเกรดครับ ทางจักรพงศ์คัดให้ด้วยเกียรติจักรพงศ์ คัดให้ดีอยู่แล้วครับ หรือบางท่านอาจได้ไปไม่ถูกใจ เนี่ยก็ ไปถามเจ้าอื่น นกจักรพงศ์เป็นยังไง นกจักรพงศ์ราคาสูงจริง แต่ คือไว้วางใจกับพี่น้องเราก็ต้องหาของดี ให้นะครับดีก็ตามเกรดตามราคานั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่า เงิน5 บาท 10 บาทอยากจะได้ รถเบนซ์รถBM อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ ก็ต้องรู้ว่า ของเรา ยังไงนะครับ ค่าส่งมันก็500แล้ว พี่น้องว่า เนาะค่านกอีกแหละ จักรพงศ์ไปซื้อมาไม่ใช่ไป เอาไปต่อมาส่งพี่น้องไม่ทันหรอกครับ ผมต่อมามาชำไว้นี่ <laughs> โอ้ไม่ทันนะครับ ไม่พอไม่ทันเล่นของพี่น้อง FC จักรพงศ์เยอะทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศสั่งมาวันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆแต่ จะให้จักรพงศ์ไปต่อมาต่อแต่ละวันแต่ละวันมาใส่กรงไว้นะมาชำแล้วมาส่งให้พี่น้องไม่ทำครับแบบนั้นครับ นกใหม่ไม่ให้กันนะครับ ใหม่ก็คือใหม่ ราคาก็ต่ำลงหลักร้อยนะครับ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าจะ บอกว่าเอาตัวนี้โชว์สวยๆขันดีๆครูดีๆ แล้วพอเอาส่งให้เขาไม่ใช่ ไม่ใช่สันดานของจักรพงศ์นะครับแบบนั้นครับอ่ะ โอเคครับ ก็มาชมนกนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้ชมนะครับ นี่นะครับ นกของจักรพงศ์นะครับ เชื่องครับ อยู่ในกรงไม่ดิ้นพล่านนะครับ นี่คือนกอายุกรงดีนะครับ นกอายุกรงตั้งแต่2 ปี 3 ปีนะครับ เป็นนกต่อเป็นนกฝึกต่อนี่ครับ เนี่ยตัวนี้คือหลิวตันนะครับ พี่น้องดูได้เลยนะครับนี่อันนี้ตัวนี้สามกุกแจมนะครับสามกุกแจม ถ้านก ใหม่นก ที่ได้มาใหม่มาขังกรงเดือน2 เดือน5 เดือน6 เดือนยังดิ้นอยู่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เราจะไป นั่นท่านยังไงนะครับ เราเอาตัวไหนก็คือตัวนั้นนะครับจักรพงศ์ให้ไปก็คือตัวนั้นเลย ให้พี่น้องไป เราคุยกันได้นะครับ คุยกันได้ ถ้าไม่ชอบใจแบบไหนหรือยังไงนะครับ โทรคุยกันจักรพงศ์ไม่หนีนะครับ ไม่หนีคุยเลย แก้ไขได้ แก้ไขกันไป ไม่ใช่ว่า จะ ปิด โทรศัพท์หนีบล็อกเบอร์นะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ โตแล้วนะครับ เนี่ย นก เชื่องเชื่องทั้งนั้นนะครับ เนี่ย นี่แหละครับ นกตั้งแต่1 ปี 2 ปีขึ้นไป มีแต่แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า ใกล้กรงไม่ได้นะครับ ดิ้นพล่านหัวแตกขนปีกระจุยนะครับนี่ ของจริงนะครับ ไม่ใช่ไป โมเมคุยกันแบบ นั้นนะครับ ให้ถูกใจ เงินเรา นกเขานะครับ เราก็สามารถที่จะ ให้พอใจค่อยซื้อกันดูคลิปแล้ว ถ้าบางท่านพี่น้อง FC ของจักรพงศ์นะครับ ท่าน คือไว้ใจกันเลยนะครับ ซื้อกันบ่อยนะครับ ซื้อกันบ่อยเข้าใจกัน แล้วก็ ให้จักรพงศ์จัดให้เลย แบบที่เคยเอามานี่ถูกใจมากอย่างเงี้ยผมก็จัดให้นะครับ ยิ่งเกรงใจนะครับ ยิ่งเกรงใจว่าจะเอาให้เขาดีหรือเปล่าเนาะตัวไหน ดีหรือไม่ดี มันจะถูกใจเขาไหมเราก็เลยเป็นการวิตกนะครับ เราก็ต้องหาดีๆให้เขานะครับ เอาดีที่สุดให้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ เชื่องนะครับ อยู่ใกล้คนก็ไม่ดิ้นนี่ครับ อยู่ข้างๆข้างล่างนี่ครับ นี่หมาก็อยู่นี่เนี่ยอยู่ทุ่งนาจักรพงศ์นะครับ หมาก็อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่ดิ้นนะครับ เนี่ย ก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้าเป็นพะเนียดดินดำข้าวขัดสมุนไพรนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ของเราเจ้าเดียวนะครับ ที่มีสมุนไพรนะครับ เรื่อง อาหารนกนะครับ สมุนไพรของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพทำให้นกของเราร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโรคเป็นภัยนะครับ กล่องเสียงดี ขันนี่คือเสียงนี่สะบัดเลยครับ ลิ้นสะบัดเลยนะครับ ก็ ด้วย ดินดำได้ ผสมสมุนไพรนะครับ นี่นะครับ นกของจักรพงศ์นี่ถ้าเดินผ่านนี่ครับ ดิ้นพล่านแล้ว ถ้านกไม่เชื่องนะครับ ก็ นี่ ยังเยอะแยะนะครับ พี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานนะครับ ที่ สั่งดินดำ สั่งข้าวสั่งพะเนียดสั่ง อาหารนกต่างๆนะครับ สั่งนกนะครับ ช่วงนี้ก็ เล่นได้นะครับ พี่น้อง FC เล่นได้ตอนนี้นกผัดขนกำลังเต็มนะครับ ไม่ค่อยมี อยู่ในก้นกรงนะครับ ก็ มี ไม่มีขนนะครับ เนี่ย นี่ตัวนี้คือใหม่นะครับ ตัวนี้นกใหม่อยู่ ตัวนี้ประมาณเกือบปีนะครับ ตัวนี้ดิ้นแต่ขันนะครับ เนี่ย เห็นไหม พวกที่อายุกรง เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ก็แปะเกินเขาก็กลัว <laughs> เนี่ยครับ ตัวนี้คือ นกตัวไหนเนาะนี่ เคยเอาไปต่อเมื่อวานก่อน ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ผมว่าเป็นเทพพนมนะครับ ผมเห็นแล้ว แต่เวลาตอนนี้หรือผลัดขนก็ไม่รู้เนี่ยขนเต็มเลย ไม่ยกนะครับ ผมเคยถ่ายแล้วไม่ยก วันนั้นผมเห็นยกหลาเลย เพราะว่าเขาคูกันเองนะครับ ยก วันนี้ที่ผมเอาไปจดคูไม่ยกนะครับ ถ้าใครจะเสี่ยงก็เสี่ยงได้นะครับ ไม่ใช่จุดเสี่ยงนะครับ เทพพนมครับ <laughs> อ่ะก็คุยมานานพอสมควรนะครับ ก็ให้ชมนกที่จักรพงศ์ต่อมาไว้นะครับ เนี่ยเอามาไว้กรงชำนะครับกรง นี่ครับ เนี่ยคือนกที่จักรพงศ์ ต่อมาได้นะครับ มาชำไว้ มาใส่กรงไว้นะครับ ก็ นี่ครับ ถ้าต่อมาได้ก็ได้ตัวสองตัวสามตัวมาทิ้งไว้อย่างนี้ครับ ถ้าพี่น้อง สั่งนะครับ สั่งทีละ5ตัว10ตัวอย่างเงี้ยไม่มีนะครับจักรพงศ์ต้องไปซื้อนะครับ ซื้อมานะครับ ไม่ใช่ว่า จะ ต่อมาไว้แบบนี้ไม่ทันนะครับ ต่อแบบนี้ครับคุยกันมานานพอสมควรนะครับ ก็ท่านไหน อยากจะปรึกษาอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ เรื่องเกี่ยวกับนกนะครับ อยากจะได้อาหาร อยากจะได้ดินดำก็ขอ ส่งเสียงมานะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้คุยปรึกษากับจักรพงศ์ก่อนว่าจะเอายังไงนะครับ ก็ขอจบคลิปกับเจ้า หนึ่งกุกนะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ